สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ วันนี้จะพูดถึงวิธีการนวดที่จะทำให้ทารกของเราเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีช่วยเสริมกล้ามเนื้อ และก็ทำให้ลูกอารมณ์ดีนั่นเองค่ะ ซึ่งการนวดให้ประโยชน์มากๆนะคะคุณแม่อาจจะนวดก่อนหรือหลังอาบน้ำนะก่อนที่ลูกจะใส่เสื้อผ้าก็ได้นะคะ ใช้เวลาการนวดไม่นานสักประมาณ ห้า นาทีนะคะสำหรับการนวดให้ลูกเรามาดูวิธีการนวดนะคะให้ลูกของเรานะว่ามีการนวดแบบไหนบ้าง ที่จะช่วยให้กระตุ้นกล้ามเนื้อลูกแล้วก็ทำให้ลูกอารมณ์ดีนั่นเองค่ะ อันแรกเลยนะคะคือการนวดที่บริเวณใบหน้าแก้มนะคะหรือว่าบริเวณรอบริมฝีปาก คุณแม่อาจจะนวดขึ้นนะคะ กดเบาๆบริเวณใบหน้าลูกนะคะนวดขึ้นไปไล่ไปตามขมับนะคะคุณแม่จากริมฝีปากสองข้างนะคะวนรอบๆแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะวนไปเรื่อยๆถึงขมับนี่คือการนวดใบหน้าทำให้กล้ามเนื้อลูกเนี่ยมีการยืดหยุ่นดีฉีกยิ้มนะนวดแบบฉีกยิ้มนั่นเองนะคะนวดไปเรื่อยๆการนวดท่าที่สองนะคะก็คือการใช้ฝ่ามือนะคะลูบกลางอกของลูกอันนี้นะคะคุณแม่ก็ให้ลูกนอนหงายนะคะยังไม่ต้องใส่เสื้อผ้าหลังอาบน้ำเสร็จแต่อย่าเปิดแอร์เปิดพัดลมนะนวดเลยค่ะคุณแม่วนรอบๆนะคะไล่จากข้างล่างขึ้นไปนะคะนี่คือการนวดกลางอกทั้งสองข้างนะคะไล่ขึ้นไล่ลงนี่คือจะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อของลูกนะคะการนวดท่าที่สามนะคะก็คือนวดบริเวณท้องก็คือเป็นการนวดให้ลดการท้องอืดนะคะคุณแม่กล้ามเนื้อยืดหยุ่นดีก็คือการนวดบริเวณกระเพาะอาหารของลูกนะคะอย่านวดตอนที่กินนมอิ่มใหม่ๆนะนวดช่วงหลังที่อาบน้ำเสร็จเนี่ยจะเหมาะมากถึงให้ลูกรับนมนะเวลานวดก็นวดวนกลมรอบๆนะคะลักษณะนวดขึ้นคล้ายตัว L ก่อนนะคะแล้วก็มาตามขวางนะคะแล้วก็นวดลงมานะคะแล้วก็นวดขวางแบบนี้นะคะคุณแม่นวดวนไปเรื่อยๆกดเบาๆนะคะลูกจะชอบแล้วก็อารมณ์ดีนะคะสำหรับท่าที่สามก็คือการนวดท้องลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อท่าที่สี่นะคะก็คือการนวดแผ่นหลังจะนวดแผ่นหลังก็คือต้องให้ลูกนอนคว่ำนะคะคุณแม่ลูกนอนคว่ำอาจจะตะแคงหน้านะคะถ้าคอยังไม่แข็งแล้วคุณแม่ก็นวดเช่นเดียวกันนะคะก็คือไล่นะคะไล่จากข้างล่างนะคะขึ้นมาเรื่อยนะคะวนมาเรื่อยๆนะคะคุณแม่แล้วก็ไล่ลงนะคะทั้งสองข้างเลยนะคะนวดอาจจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะหรือว่าเบบี้ออยล์ช่วยก็ได้นะคะสำหรับการนวดแผ่นหลังนวดให้ทั่วๆนวดขึ้นนวดลงนะคะใช้เวลาไม่นานสำหรับท่าที่ห้านะคะก็คือ การนวดนะคะที่บริเวณปลายมือนะคะก็คือให้ลูกนอนหงายยกมือขึ้นสูงๆนะคะคุณแม่นวดจากไล่ ไปจากบริเวณรักแร้นะคะแล้วก็ไปที่ต้นแขนของลูกไล่ไปเรื่อยๆนะคะจนถึงปลายมืออ่าแล้วก็นวดปลายมือซ้ำไล่ลงมานะคะตามต้นแขนข้อพับแล้วก็มาที่รักแร้อันนี้คือเป็นท่าที่ลูกชอบเช่นกันนะคะนะอาจจะมีเล่นด้วยจักรจีด้วยก็โอเค นะท่าที่หกนะคะก็คือนวดที่บริเวณฝ่าเท้าจะคล้ายๆกับการนวดนะคะที่มือทั้งสองข้างก็คือนวดนะคะบริเวณฝ่าเท้าตั้งแต่นิ้วเลยนะนวดเบาๆกดเบาๆนะคะปลายฝ่าเท้ามาที่ส้นเท้าแล้วก็นวดมาที่ตามแขนขานะคะจนถึงขาหนีบแล้วก็ไล่ลงไปนะคะต้นขาด้านในนวดไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆจนถึงหลังเท้าแล้วก็ไปที่ปลายนิ้วมือเอ้ยขออภัยนิ้วเท้าทั้งสองข้างนะคะก็ช่วยในการยืดเหยียดลูกอันนี้ลูกก็ชอบเช่นกันแล้วก็ท่าสุดท้ายนะคะก็คือการจับลูกนอนหงายแบบนี้นะคะแล้วก็จับไขว้มือที่หน้าอกกางออก นะคะกาง คว่ำกางทำแบบนี้ไปเรื่อยนะคะสัก ห้าถึงสิบ ครั้งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลูกชอบเช่นกันนะคะกาง นะคะกางอ่าเข้ากางนะคะนี่คือบริบริหารบริเวณหัวไหล่ของลูกข้อต่อของลูกแล้วก็ขาก็เช่นกันนะคะไขว้ขาไขว้กันแล้วก็กางออกนะคะขาไขว้กันแล้วก็กางออกนะคะนี่เป็นการนวดสำหรับทารกที่ลูกชอบมากๆเลยกระตุ้นเรื่องของการพัฒนากล้ามเนื้อนะมัดเล็กมัดใหญ่ต่างๆนะกระตุ้นเรื่องของอารมณ์ลูกอารมณ์ดีจิตใจดีนะคะคุณแม่เป็นสิ่งที่ลูกชอบแล้วเรื่อง ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อด้วยสำหรับการนวดท้องนะคะเป็นสิ่งที่ลูกชอบมากๆอยากให้คุณแม่ทุกคนนะคะมีการนวดให้ลูกหลังอาบน้ำทุกครั้งได้จะดีมากนะคะคุณแม่เนาะต้องนวดในอากาศที่ไม่มีลมกบไม่มีพัดลมไม่เปิดแอร์นะคะเดี๋ยวลูกจะไม่สบายใช้เวลาการนวดสักประมาณ สามถึงห้า นาทีก็ได้นะคะก่อนที่จะใส่เสื้อผ้าหรือว่าแต่งตัวให้ลูกนั่นเองค่ะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับการนวดให้ลูก นี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะอยากให้ลูกอารมณ์ดีก็มีการนวดนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ